วันนี้จะเทศสิ่งหนึ่งซึ่งสิ่งอันเดียวสิ่งในพวงมดมารวมมันเดียวซะก่อนเรียนสำเร็จถ้าหาก็ไม่รวมที่เดียวแล้วไม่สำเร็จในการที่สำเร็จนั้นจะเป็นไปรูปใดก็แล้วแต่แต่ก็ให้ต้องรวมเสียก่อนไม่ว่าโลกไม่ว่าธรรมเหมือนกันทั้งนั้น อันเดียวกันเอาดูใกล้ๆตัวของเรานี่แหละธาตุสีที่น้ำไฟลมกระจายกระจายเยอะไม่เป็นตนเป็นตัวหรอกเมื่อธาตุผสมมาเข้าพร้อมมุนบนญลุนมาหลายดวจึงค่อยเป็นตนเป็นตัวขึ้นมายังค่อยเติบโตเจริญขึ้นมาโดยดัด่งๆอันนี้เรื่องธาตุ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่หนีจากหาดทั้งนั้นถ้าหา,หากระจายก,กระจายอยู่เป็นเต็นน้ำามันก่อนนานแนตะ่สำเร็จแต่เพียงแค่น้ำนนะ่ะก็ไม่มีไปไม่มีลมเป็นดินมันก็สําเร็จแค่แค่ดินนั่นนะ่ะแต่เป็นไม่สําเร็จเป็นรูปเป็นร่างเป็นตวเป็นตัวขึ้นมาสิ่งนนั้นเดียวมันม่ครอมูลโมบลรณล บ้านหนึ่งเมืองหนึ่งครอบครัวหนึ่งก็เหมือนกันพ่อแม่ลูกเต้าหลายๆายคนมารวมมันเขายังค่อยเป็นบ้านบ้านในหลายบ้านรารวมมันเขายังค่อยเป็นหมู่บ้านหนึ่งจะมีหัวหนาคนหนึ่งหลายหมู่บ้านรวมมันเขายังคอยเป็นตำบลก็มีนาตำบลคนหนึ่ง หลายตำบลมารวมมันเข้าก็เป็น,นำอำเภอเป็นจังหวัดเป็นอะไรต่างๆสามเรื่องก็เป็นขัน้นเป็นตอนอไปกันนี่ในทางธรรมะก็เช่นเดียวกันกิเลสต,ต่างๆมันไม่รวมกันเมื่อไรกระจัดกระจายกันอยู่ไม่พร้อมมูลบริบูรณ์เมื่อไร มันก็ไม่สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ที่ท่านเรียกว่ามัรคตะังคีคลิจิตที่ค้นคว้าแสวงหาเรื่องมรรคเรื่องมรรคต่างๆเนี่ยเดี่ยวค้นคว้าปฏิบัติหาเหตุหาผลเรื่องราวต่างๆ จึงรวมในที่เดียวรวมที่เดียวท่านจึงเรียกธรรมะข้ัสมังคียังค่อยประหัตประหารกิเลสทั้งหลายได้แต่ละมรรคละมรรมนั้นก็รวมก็ได้อยางงั้นเหมือนกันคนเรานั้นยากที่จะรวมกิเลสได้คือไป ตามี่เรื่องของกิเลสกิเลสเป็นไปดต่างๆนานาโลกโมโทสันเทปการต่างๆกิเลสหลายเรื่องหลายอย่างกระจัดกระจายทันอยู่ไม่รู้จักมูลฐานของกิเลสไม่ดูไม่ดูจักทิศตั้งของกิเลสก็ล่าไม่ได้ กิเลสมันมากมายเรารู้ชื่อมันก็มีไม่รู้ชื่อก็มีเอาแล้วเอาเธอถึงจะรู้ชื่อมันรู้ชื่อก็เอาละความเศร้าหมองเรียกว่ากิเลสมันทําจิตใจของเราให้ไม่ผองใสนั่นแหละเป็นกิเลสชื่ออะไรก็ตามมันเอาไปได้ศึกษาเราเรียนมาก ขอให้รู้เรื่องจิตใจของเราที่มันเศร้าหมองแล้วก็พอกันความเศร้าหมองนี่ใครอย่างใดแลรวไดคคว้ความข่องใสความเศร้าหมองชำระดะ้วยประการอย่างไรจะและ้วแตยวายของตนอยากาวผมโกรธเกิดขึ้นมาอย่างนี้นะเศร้าหมองไม่ผ่องใสจิตใจไปเบิกบาน เราต้องการอยากจะให้เบิกบานทำยังไงคิดถึงเรื่องที่เรายังไม่ไม่ทันโกรธทำไมมันยังเบิกบานทำไมมันยงคองใส่ยิ้มแย้มกันใส่ทำไมโกรธมันยังไม่พองใส่คิดเอานัเนี่ยเป็นเป็น,เ,ปน,เ,ปนเกณฑ์เรายังทำมันทำใจของเราอย่างที่มันไม่โกรธน่ะไม่ไม่โกรธ,กรธน,นี่ ที่เลนะนไม่ใช่อยู่มันไม่ใช่อยู่เฉพาะคนอยู่ทั่วไปหมดใครโกรธมันก็วิ่งเข้ามาหาใครรอบมันก็วิ่งเข้ามาหาใครหลงก็วิ่งเข้ามาหามันอยู่ทั่วไปหมดนะนี่ยวิ่งเข้ามาหาตัวใจนั่นแหละจึงว่ามันรวมที่ใจ ถ้าเห็นใจแล้วก็ไม่เห็นตัวกิเลสเราพิจารณาชำระใจของเราให้ผ่องใสจริงจใจจริงใจบริสุทธิ์ใจที่บริสุทธิ์แล้วนั้นเอาปกติธรรมดาเนี่ยไอ้แล้วลึกถึงเรื่องปกติธรรมดาเนี่ยเมื่อผ่องใส อยู่ปกติรรวดามันไม่โกรธได้ความสุขความสบายชอใจแต่ทีนั้นมันโกรธมันนมึนมิดม,ด,ม,ด,มดทุกสิ่งทุกอย่างหาทางออกไม่ได้ยิ่งดีก็ยกิ่งผูกมัดกับทุกทีนาจะมาพูดได้ฟังเหมือนกะลีนเนี่ยนะ เียงจิตตั้งนั่นแต่มาพูดได้ฟังนันเรียงจิตตั้งนั่น,น,นบางคนอาจจะอาจจะไม่รู้ก็ได้คือตั้งนั่นน่งเข้ายางไม้หูมาเชี่ยวของใส่เข้ายางไม้บางยางไม้อะไรก็เ,เอาเถอะบักมาอะไรมากๆแล้วกว็เอาหนังยางใส่เอาไปตั้งไป เขี้ยวกพมันก็เหนียวแต่ว่าถ้าหาเขี้ยวใ่น้นมายางน้อยมันก็แข็งแข็งเกินไปไม่ติดใ่น้นมายางมากมก็เหนียวทำไมมันก็เหลยวเกินไปมันก็ย้อยทําให้พอด,ดีพอด,ดีคําว่าเลียงติดตังนั้นเลียงมันชอบไข่ เขอาไข่ไก่อันนี้เราก็ไปเจาะเอาไนไข่เอาไข่นั่นข้างใน,นออกแล้วเอาก็ยางนั้นได้ไปยัดเข้าไนไข่เองดีงที่มันเคยมากินข้าวกินเครื่องไร่ของสวนเขามาเคยมาตรงไหนเขาก็เอาไข่นี่ยไปวางไว้ตรงนั้น่ เจ้าลีงไม่เห็นเขาก็ชอบใจในเรื่องไข่จับดีเลยก็ติดมือดิจับไดีมันไข่มันติดอไดดอย้ยางก็ติดมือดิพอไข่แตกมือขวาจับติดเหนียวออกมือซ้ายก็มาช่วยก,กันรานี้มาช่วยจะปัดออกมือซ้ายก็ติดเข้าอีก สองมืออะค่ะนี่ตีนขวาตีนซ้ายจะควัเอายางให้ออกจากมือไปติดทั้งมือทั้งตีนนะคะนี่ยังเหลือเดอ๋ยปากปากก็กายเธอติดเข้าด้กันหมดนั่นแหละเรียกว่าลิงกิดตังความโลภความโกรธความหลงและกิเกลสทั้งหลาย จะให้มันหน้ำใจเาัาโกรธเขาเกลียดเขาโลคโหทุสัน,นอะไรต่างๆให้มันหน้ำใจทำง่ายเหี้ยให้มันหนำใจโกรธว่าดา่าพอตัดพ่อเขาด้วยประการต่างๆยิ่งผูกมัดยิ่งแน่นหนาเขาทุกปีตัวของเรายิ่งเศร้าหมองมาทุกครั้งทุกในทุกทีทุกทีทกทเขามไม่มีทางออก มันในเรียกว่าลิงติดตังคนเรามันมีเวลาสบายในเมื่อไม่มไม่มีโกรดไม่โลภไม่หลงมันก็สบายอยู่อย่าสิ่งที่มันมันที่มันสบายเพราะอะไรเพราะเราไม่โลภไม่โกรดไม่หลงงั้นนั่นมันสบายถ้ามันโลภมันโกรดลง แน่นมัดทุกสิ่งทุกอย่างไม่โกรธไม่โลภไม่โกรธหลงจะไม่ดีหรือทางนั้นแต่มันอดไม่ได้ทีเดีความโลภความโกรธของหลงเอาเลยเอาได้ความโกรธเถอะมันเกิดจากความไม่พอใจเหตุของวันที่มันจะเกิดความโกรธมันเกิดจากไม่พอใจ เห็นจริงจริงเลยคิดหูคิดตาหมดคิดใจหมดนั่นก็พูดถึงใจเหมือนกันคิดหูคิดตามไม่ถูกหูมม่ถูกหูถูกตาพอใจนั่นแหละมันไม่ถูกใจเองนั่นเองท่านทามีใจแล้วหูวตามไม่เป็นประโยชน์อะไรหรอกหูก็ไม่ได้ยินตาก็ไม่เห็นแต่ตัวใจตัวเดียวนั่นแหละ ไม่พอใจเมื่อไม่พอใจก่นมันก็ขุนนะคระับขุนแล้วก็ไม่เห็นอะไรเลวมันขุนมันก็มัวมันก็เศร้าหมองมัดคงโกรธเกิดขึ้นแล้วย่อมประหารจิตแจงคนให้เป็จนจุนวิจุนวิว้ดยประกาศตา่าง ยังให้หาหลักคือใจจะก่อนเรื่องของสัมพันธ์คนที่ทั้งหมดในโลกนี้เกิดจากใจทั้งหลายในโลกนี้ทั้งหมดเกิดจากใจที่เป็นตนเป็นตัววิ่งเต้นไปตามโลกอันนี้หรือพลิกไหวเคลื่อนไปมาอยู่ในโลกอันนี้ล้วนได้เต็มที่ได้ใจนั่นห่ะ ถ้ามีใจไม่ไม่เคลื่อนไหวจริงตัวหรอกใจตัวนั้น,น่นมันเป็นเหตุใครก็พูดทุกคนทุกคนนั่นน่ะเรื่องใจแต่้าไม่เห็นใจทักทีไม่ถูกใจไม่พอใจน้อยใจเสียใจดีใจอะไรพูดถึงใจงนั้นน่ะ พุทธศาสนาของเราจึงว่าสอนถึงใจไม่ได้สอนที่อื่นเอาสอนที่ใจนั่นทำบุญสุนทานในประการต่างๆเขาใจนัะนะ่นแหละใจเกิดศรัทธาเจตใจเกิดศรัทธาเรื่องใจไม่ค่อยจาาขาไวาจากสมุตรนั่นเรียกว่าใจ ใจวุญใจผูส้สนไม่ค่อยทำทานนีเจตนางดเว้นจากข้อนานๆอย่งเรียวรักษาจิตทำสมาธิภาวนาก็รักษาทัารวมใจในเรื่องศาสนาพูดถึงใจอย่างนี้ปัญญาก็ตัวใจนั่นนห้ะ รวมความเรียกว่าศาสนาโดยสรุปรวมแล้วว่าชินสมาธิปัญญาพูดในเรื่องชินสมาธิปัญญาพูดถึงเรื่องใจแต่หากพูดชินสมาธิปัญญามันจะมีอะไรกับพอใจก็ยางอธิบายมาแล้ว แา้วถึงใจเมื่อไรแล้วถึงศาสนาเมื่อนั้นแล้พุทธเจ้าตัสะูุ้เกิดสรดุ้งที่หัวใจของพระองค์พระไทยของหลวงนี่พอจะไปตกนรกในวันมุมมนก็เพราะใจนั่นเองเจ้าหมองจะขึ้นชั้นฟ้าสวรรค์ก็เพราะเหตุที่ใจนั่นเองของสสะสาด จรงว่าสิ่ง้งปวงหมดในโลกนี้ถ้าไม่ถึงไม่รวมใจแล้วไม่สำเร็จประโยชน์ำมามากินทุกสิ่งทุกประการก็ลองคิดดูทีจะเปลนก็ได้แต่การจหนายได้เป็นพ่าคข้าวอาันนชกิจกรรมที่ก่อนทําไปเถอะทํำอะไรก็ทําไปเถอะ ได้มา,มากในหลายคัน้าหามันใหม่ไม่มารับประทานก็ไม่สําเร็จได้มากาแล้วแสงกับมารับประทานตอนเข้าไปในฝั่งนี่แหละพอคกลืนลงไปในลาขอแลอ้วมดเรื่องสําเร็จทั้งนี้นปฏิบัติธรรมะคำสอนพระเจ้าเสมอครับ ทฏิบันมากมายสักเท่าไรพิจนารอบครอบรอบด้านมารวมมางที่ใจคือเป็นสมาธิภาวนานั่นเละเกิดปัญญาึ้นตรงนั้นแหละตรงนั้นน่ะบนบนฐานนั่นน่ะเป็นสมาธิภาวนาแล้วก็แน่ๆของสมาธิภาวนานั่นแหละตัวฐานนั่นนะตัวอิ่มนั่นะมันจะอิมมะอ่มอิ่มเองออกมันเกิดปัญญา,าออบายมันเกิดเองมะนะันออก เหมือนกงินกับของภายนอกของภายในเดียวกันโลกกับธรรมันเดียวกันเป็นแต่พิจารณาเรื่องโลกมันไม่รวมแต่มันรวมอยู่ในตัวเรื่องต่างๆมันรวมเนยแต่ว่าเราไม่รวมอันนั้นเรียก,กว่าโลกมันธรรมนี่พิจารณาเข้ามารวมมาที่เดียวรวมที่หัวใจแห่งเดียว มันจะเกิอดอุบายปัญญาก็ตามหรือไม่เคยเกิดจางเรียกว่าเป็นธรรมถ้าหาว่าเกิดรู้แจ้งชัดเจนขข้นมาในใจนั่นเป็นธรรมแท้ทีเดียวนะเอาละอธิบาย,ยนแะล้วนั่งสมาธิทำภาวนาเบื้องตน้นคนที่ยังไม่เคยทำหรือเคยทำมาแล้ว อาจจะไม่แนใ่ใจก็ได้ต้องทำสมาธิภาวนาด้วยคำบริกรรมเชก่อนเมื้อต้น,ตนคำบริกรรมเช่นอนาปาสติระล,ลึกถึงลงมหายใจเข้าออกมันนี่เป็นเครื่องล่อสำหรับให้จิตมาอยู่จิตอยู่กับอันนั้นแหละ จิตต้องมีตนมีตัวถ้ามันอยู่ันเดียวเสียก่อนให้เชื่อมั่นว่าคำบริกรรมอันนี้เป็นของดีคำปริกรรมพระพุทธเจ้าท่านก็สอนอย่างนั้นค้นหาค้นหาจิตไม่ได้จะไปหาที่ไหนก็มาเห็นตนเห็นตัวจึงใช้คำปริกรรมอาอนาปานสติ คือลมหายใจเข้าออกเมื่แล้วคำไอ้อนาปาสตินี่ก็เป็นของดีด้วยคือว่าหายใจเข่าแล้วมันหายใจออกมันก็ตายมันอยู่ไม่ได้หรอกหายใจออกแล้วมันหายใจเข่ามันก็ตายมันเห็นความตายในตัวมันเห็นใกล้ที่สุด พอนึกถึงความตายพอนึกถึงลมหายใจมันก็วางหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันกลัวตายมันจะไปตรงสายไปทําไมมันก็ต้องอยู่กับที่ดิ mm hmm. นั่นจะเรียกว่าจิตเป็นสมาธิอยู่พักหนึ่งซะก,ก่อนนะคือไม่อยู่ในความริกระคารนี้เมื่อไม่อยู่ในที่นั้นแล้ว ผู้ที่จิมฉาอยู่นะนะ่ะผู้ที่ในคำบริกรรมนะ่ะจิตอันนึงคำบริกรรมนึงคำบริกรรมคือผู้นึกผู้คิดที่งลมงหายใจเข้าออกคือความตายดังน,นั้นเป็นคำบริกรรมที่นอานาปาเสตียมนคำบริกรรมผู้นึกคิดนึ่งน่ะนะเป็นคำเป็นเป็นผู้นเป็นใจเป็นจิต คิดนึกสงสัยสรพัดทุกอย่างปรุงแต่งทุกประกาศไม่หยุดในอย่างคนเราอยู่คงที่ไม่ได้มีจิตจะต้องคิดตนึกพูกค,คิดผู้นึกอย่างนี้นตามรู้ตามเห็นตามเข้าใจตามเรื่องของมันเอาสติไปคุมสติมาจากไหนอ่ะก็มาจากใจอันเดียวกันนั่นแหละ คุมจิตกับใจอะเนะ่จิตใจเดียวกันน่ะแต่ว่าลักษณะมันต่างกันสติคือผู้ละวงังคือผู้กำหนดรู้อยู่รู้อยู่น่ะเ,เรียกว่าสติควบคุมกันน่ะเรียกว่าสติจิตนั่นคือผู้เราไปควบคุมจิตที่เราไปกลัวเราไปควบคุมจิต สติเป็นกู้คนควบคุมพอพิจารณาอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้แล้วมันสิ่งที่มันส่งมันก็น้อย้าไปน้อยเ้าไป,ไปเมื่อจิตควบคุมเมื่อสติควบคุมจิตอยู่มันก็น,น้อยเ้าไปนี่นะคนนิสัยจะหายเงียบไปความคิดอย่งนะคิดไม่มีราคาหนี้มีแต่สติ ดกลายเป็นใจคิดได้กลายเป็นใจใจคือผู้อยู่คือผู้เฉยเฉยมีความรู้สึกเฉยเฉยอยู่แต่ไม่คิดไม่นึกแต่ไม่สงสยัยอันนั้นเรียกว่าใจมันออกมาจากใจทั้งหมดสติกัใจคิดก็ออกมาจากใจ รักษาตัวนั้นไว้ถ้ามันอยู่เฉยๆยังใช่ก่อนเป็นกลางๆอยู่ความเป็นกลางของว่างของเปล่าไม่คิดสงสายไปมาหน้าหลังมานนั้นในตัวใจนั่นแหละเห็นแล้วเห็นใจละครนี้เมื่อเห็นใจแล้วจะน,นั่งสมาธิอยู่ก็ได้มองเห็นใจอยู่ตลอดเวลา อที่มองเห็นนั้นใครก็นมองเห็นกระจายนั่นแหะมองเห็นใจยืนเดินนั่งนอนเห็นอยู่ท้งทุกิิยาบททําการทํางานอะไรต่างๆก็เห็นอยู่อัในนี้ใจเย็นใจแล้วค่ะนี่ดูด้วยอามอย่างนี้ไปเรื่อย,อย,อยไปฮัตอ,อย่างนี้มันจะมีชํานานฮัตอย่างนี้นได้ทุกทุกิยาบท เรื่องจึ่หนึ่งต่างมันจะมากระทบลองดูค่ะนี่อย่างความโกรธความหลงใครว่าดูถูก,ด,ถกดูหมิ่นินทาสารพัดทุกอย่างคันถ้าเข้าเรื่องตัวแล้วไม,ไม่ถึงใจแล้วไม่ไม่ถึงใจหรอกจิงต่างเราเรานั้นไม่ถึงใจหรอกอันนี้มันถึงใจอยู่เพราะเหตุที่ว่ามันเป็นจิตมันไปรับออกของวั่ เอาปรุงมาแต่งมาคิดมาเล่นนานและไม่นก็โกรธมันก็ลนโลภโกรล,ลงท่านเข้าถึงตัวใจแล้วไม่มีอะไรท่านยังว่าจิตตังอภพัสรางจิตเป็นของปองใสทุกเมื่ออาคันทุกเองเจะจะงอีกกิเลสเป็นของจอดมาเครื่องมารับรู้ออกกิเลสอันเนเองกระพู้จิตแล้วมันวิ่งออกไปรับรู้ออก มันก็เดียวปเป็นจิตจอนมาใจของคนเรามันเป็นของผ่องใสยวิสุทธิ์อยู่แต่ไหนแต่ไรมาผ่องายที่จะไปทำทำไมทำร,รมที่พอหนาหไงหาก็มีปัญหาถามมันพองใาสเาฉย,ย,ยธรรมดาของใจใจหาา่านกิเลสมันมีจิตตอนนั้น,น,นไปยังไงไปเอากิเลสมาคลุมเครือไปมดุมดมอเมืม่อนิดไปมดุมด จะโดยใจแท้ฟองใสนั้นการเพชรที่อยู่ในดินเพชดเนื้อดีท่แท้ๆนะ่มันต้องอยู่ในดินอาศัยดินนั่นแหละอยู่งั้นที่มันว่าหมอเศร้าหมอนพ่อคีนเมื่ออกแต่ตัวเพชรน้ำเพชรจะแท้มันไม่มีอะไรหรอกของใสสะอาดบริสุทธิ์ เพราะเหตุนี้เนี่ยทุกๆคนยังสามารถทำให้บริสุทธิ์ได้ให้ถึงม่รคนที่ผ่านได้ถ้าหากจิตนั้นเศร้าหมองเสียแล้วไม่สามารถทำได้หรอกให้ถึงว่าคนที่ผ่านได้คิดเศร้าหมองไว้ทำได้ไง่ายอย่างนินเผางี้น่ะลองดูสิลเล็กงเงี้ มันไม่สะอาดไม่ปองใสจะขุดมาล้างก็าสดายจะขุดมาคัดมาเกาทัศสลยมันก็ยังเหมาะต้องมองใ้ปองใสแล้วเองเพราะของในปองใสอย่างนั้นยังว่าเมื่อเข้าถึงใจแล้วนะมันใกล้แล้วนะเข้าถึงความปองใสแล้วมันใกล้มันใกล้จะเห็นเห็นเงาขอนะงตนนะ่ะเห็นดวงของตนน่ะ ิเศษทั้งหลายเกิดขึ้นมาเห็นตรงนั้นแหละชำระสร้างให้สะอาดบริสุทธิ์ได้จ็ตรงนั้นแหละสะอาดบริสุทธิ์ได้เป็นบางข้ามาข่าวไปอย่างดีงสะอาดได้นนนานสถอาดเท่าฉนี้ทำงานมันก็เป็นประโยชน์แกเราฉันชําดทำงานถ้าอยู่คงที่มันก็นดีวิเศษมันก็พ้นจากมนุษย์ของเราได้ทันทีเอาละอธิบายเอาทำ